ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
เคารพธงชาติพร้อมกันนะครับ
เวลา 8 นาฬิกา
ครับเดี๋ยว เราก็จะมาพบกันในเวลาเย็นนะครับแต่ว่าผมจะบอกนิดนึงนะครับว่าเมื่อกี้สัญญาณหลุดนะครับ หลุดก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงเย็นนี้นะครับเดี๋ยวเราพบกันในรูปแบบของ การไลฟ์สดเคารพธงชาติแบบเปิดเพลงชาติเอานะครับผมจะสลับวันกันนะครับอย่างเช่นตอนเช้านี่ผมชักธงครึ่งตอนเย็นผมก็จะเปิด stream เพลงชาติ เป็นแบบ MV ที่ผมทำนะครับ แล้วก็ จะเปิดสลับกันนะครับสมมติวันนี้เคารพธงชาติตอนเช้าเย็นนี้ก็เปิด stream พรุ่งนี้เช้าก็เปิด stream นะครับแล้วก็ตอนเย็นก็มาชักธงลงนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ